จริงๆผมไม่มาแล้วสิบห้าชั่วโมงเนี่ย นะครับนะครับผมช่วยคนจนครับแต่คนจนไม่ช่วยผมเลยผมขอให้แชร์ก็ไม่แชร์ นะครับนั่งนั่งดูเลขธูปอยู่บ้าน นะครับ จริงๆผมบอกเลยว่าว่า ในประเทศไทยเนี้ยมีอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้เนี่ยคนเดียว ที่มาเดินทางนะครับทุกคนมาขอเลขที่กลางพระธาตุ นะครับ คุณลองไปดูได้นะครับอาจารย์ที่คุณติดตามอยู่เนี่ยเขาเคยไปล่าเลขเด็ดนะครับเขาก็นั่งจุดธูปกันนั่งคำนวณหวยที่บ้าน นะครับมีองค์ปู่องค์ย่านะครับสบาย ผมเดินทางไป อี พี อี พี หนึ่งเดินทางสิบห้าชั่วโมง เหนื่อย นะครับเหนื่อยจริงทุกคนเหนื่อยจริงๆนะครับ ครั้งนี้ผมแบบมันเหนื่อยกว่าครั้งหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งครั้งสองนะครับทุกคน นะครับครั้งหนึ่งครั้งสองเหนื่อยมากนะครับ แล้วแบบ งานผมเยอะมากนะครับทุกคน นะครับแต่ผมก็อยากให้แบบช่วยแชร์กันหน่อย นะครับช่วยแชร์กันหน่อย นะครับ ช่วยแชร์ลงกลุ่มช่วยแชร์อะไรอย่างเงี้ยครับไปกดติดตามเลยเพจอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้ นะครับมาแล้วครับ สามสี่สี่เจ็ดสี่หก นะครับ
จานสองทุ่มสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ
อ่าโอเคครับอ่ะเอา iPad ผมไปหน่อยครับอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเขาต้องแบบออกไปจากตรงนี้แล้วนะครับเอาเอามือถือผมไปด้วยก็ได้ครับ อ่ะ ช่วยแชร์กันหน่อยครับช่วยแชร์กันหน่อย นะครับ อ่ะคุณลองดูคุณลองไปดูอาจารย์ในประเทศไทยคุณไม่ต้องอะไรหรอกผมบอกเลยว่าผมเป็นอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้คนคนเดียวนะครับที่มาทำ อี พี ในแต่ละ อี พี นะครับหนาวก็หนาวนะครับทุกคน ผมได้บุญนะครับ บอกว่าช่วยคนจนแต่คนจนไม่ช่วยผมเลย นะครับไม่ช่วยกดแชร์ให้ผมเลยนะครับบางครั้งมันก็ท้อครับทุกคน ผมพูดตรงๆนะ การทำ อี พี แต่ละ อี พี ทุกคนท้อนะ นะครับท้อครับ คุณคิดดูมากลางแม่น้ำโขงเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมครับกลางแม่น้ำโขงเนี่ย เห็นไหมครับมากลางแม่น้ำโขง นะครับ แล้วก็แบบเห็นไหมดูน้ำคุณดูน้ำเห็นปะเชี่ยวมากในแต่ละครั้งเนี่ย ไม่มีใครเขากล้ามาหรอกทุกคนถ้าผมเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ยคุณช่วยคนจนผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะทุกคนถ้าอยู่ดีๆผมแบบ ลงไปในน้ำไปอย่างเงี้ยคนจนช่วยผมไหมล่ะไม่มีคนจนคนจนช่วยผมไม่ได้นะครับ นะจริงๆ โอ้จริงๆทุกคน